เห็นเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย งามอยู่นั่นเด้เห็นบ่คะคุณนาย
เฮ็ดจังเฮ็ดอันนี้แหละ
เห็ดอะไร
เฮ็ดผึ่งกลม
อีนางหันก็ได้เห็นบ่หัน ใส่ เขาเอิ้นเห็ดอะไร
เห็ดผึ้งขาแดง
อาบุง
แต่ว่าสีเทาเนี่ยนะ
นี่จ้า บ่ค่อยสิเอา
โอ้ยนอนเต็มดอกอองว่า
ป้าโถ เฒ่าได้จังน้อยแต่ก็สิเอาจ้า เบิ่งตัวทากมันกินพุ่นน่ะ นี่ค่ะได้แล้วเห็ดแดงขาลาย เออ อันนี้ก็แซ่บเพื่อกันค่ะเอาไปแกง นี่ เออพอละค่ะนี้เห็นบ่นี่
หัวโทรมาเช็คสถานการณ์ ได้ดอกเดียวนึงมั้ง
นี่ แม่นเห็ดอีหยังหั่นน่ะกินได้บ่
สิได้เฮ็ดผึ่งอันขาแดง
อะบ่
แซ่บ แกง
เห็นบ่เพียพี่น้องพี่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 ดอกบักใหญ่หนึ่งเออ คนยางไก่สิหาคนบ่เห็นนะจ้าแม่ เพีย อ้าดอกบักใหญ่แม่ว่าไว้สองดอก เบิ่งเด้อ คุณน้าเธอ มันมีลูกมันนำ อะตัดค่ะตัด เดี๋ยวเบิ่งเด้อสิเอามาโซเสนาใหญ่บ่ใหญ่ คุณน้า อ้า โอ้ถึกใจใหญ่อีหลีดิหอยพุ่นนะ เอา ตัดค่ะตัด สะอดได้อีกแล้วจ้าพี่น้องพี่ เห็ดแดงนะจ้าเอาไปแกงแซ่บเพื่อกันพี่ นี่หัวแดงๆนี่ ได้ละสองดอกหนึ่งสอง ขี้ลายในกระยามันค่ะตัดเอา แกงกำลังแกงแสบนี่หัวจุ่มๆนี่ ตัวทาก นี่อีกดอกหนึ่งดอกบักใหญ่พี่ ดอกซ้ำเกือบซ้ำฝ่ามือ นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่จ้า แล้วก็เอากิสิเก็บดอกหน่อยให้เบิ่งก่อนค่ะ หาเอาเถอะบางเทื่อมันอยู่ในอุ้ยดอกงามคักดอกนี่แหม
เอาลูก ฮะ โอ้คือดอกงามแต่ดอกนั่นน่ะ
งามยังวะ
ไปดอกนี้ก็งาม
บ่เฒ่าเด้อเอ้ยสองดอก นี่ค่ะ
หาเขียว
เขี่ยเอาน้ำมันนั่นล่ะป้าดอกบักใหญ่แต่ว่าคันดอกใหญ่จังซี่บ่บ่ค่อยแซ่บปานใดว่าสำหรับข่อย นะ
โอเคอยู่ขอเบิ่งว่ามันสิแน่นอยู่
Il y en a deux dessus.
อืม
Il y en a deux.
เว้ย
ใส่คอนแทคเลนส์มามื้อนี้คือส่งคือรถ
เอามันทรงคือกันยังว่าอันมือนั่นน่ะที่ข่อยใส่อันแว่นตาสีช้ามาน่ะบ่บ่ได้เลยใส่
Là, là, un champignon.
นะ
Ici.
ใส่โอ้บักอ้วนเห็นเห็ดจ้ะนี่โอ้แต่ว่าเอาคือดอกจังซี่เนาะเอาค่ะโอ้เฒ่าแล้วเฒ่าคักแล้วบ่เอาเซเซโทเวียเวีย
Ah, bah, je sais pas, moi, je te dis qu'il y en a.
อันนี้เห็ดแดงค่ะเห็นบ่นี่แฝดได้แฝดเลยเพื่อนสาวเห็นเพื่อนสาวให้แต่ว่าเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ทางพูนดอกหนึ่งอยู่ทางพูนค่ะเห็นบ่ว่าแดงๆพูนนะใส่เออนั่นน่ะค่ะตรงแนมดีๆนะจ๊ะนี่เห็นบ่สีเดียวกันกับใบไม้เป๊ะเลยนี่อันนี้แฝดนะจ๊ะโอ้ยมีสามค่ะบ่มันสิได้ลูกสามหมดนะโอ้ยหน่อยหน่อยกินแล้วถ้ากินเห็นอีกแล้วค่ะสองดอกนี่ดอกนี้กับดอกพุ่นเห็นบ่นู้นค่ะเห็นบ่นั่นล่ะค่ะเอ๊แต่ว่าเถาแน่นิดนึงเอาค่ะนี่ค่ะเห็ดแดงอ่ามีลูกมันเห็นบ่โอ้ยกำลังงามๆนี่เห็นบ่จ้าเพียพี่น้องโอ้ยขึ้นแฝดเลยจ้ะคูเลยอันนี้เห็ดแดงขาลายเอาไปแกงแซ่บข่อยห่อนแล้วดินี่
เอาหู
แต่ว่าอันข่อยบ่ทันได้พอเห็ดผึ่งเลือดจ้าเทื่อเทื่อเห็ดแม่มดนะ
ดอกหัวมันสีดำตัว
เอิ้งพี่น้องเบิ่งอยู่ในต้นไม้
ตัดเอาแบบนี้เลยเนาะ
เออตัดเอาแบบนั้นเลย ป้าดอกบางไง
เอออันเพิงได้อยู่เพิงยังบ่ทันได้แก่คัก
เออได้นะซ้ำนั่นนะ มาเบิ่งแนวกินจ้ะข้าวเหนียวแจ่ว ต้มไข่ <laughs> ตื่นหกโมง ข่อยตื่นแล้วข่อยฟ้าวเลย ได้เห็ดแดงจ้า โอ้อันนี้ขาบ่ค่อยงามปานใด ได้อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยข่อยแหน่ดอกนี่งามคัก งามอีหลีพุ่นน่ะแม่ โอ้ นี่ งามคักงามแน่ พุ่นน่ะอู้ขาตันๆ อีกดอกนึงอยู่ฝั่งนั้นเดี๋ยวสิพาเขาไปเอาด้วยจ้ะพุ่นน่ะ ภูมิใจเสนอนะจ๊ะภูมิใจเสนอ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเห็ดแม่มด นี่เขาเอิ้นเห็ดแม่มดเอาไปแกงนี่แซ่บๆนี่นี่ดอกนึง
ลองเลย
นี่อันนี้ดอกนึงจ้าเอาแม่มาตัดเอาของเจ้าเนี่ย เนี่ยดอกนึงเนี่ย
อุ้ยเอาโลด
ฮะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใส่เห็ดแดงนะ ป๊าด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อีพ่ออีแม่ เห็นบ่เพีย
หาเอาเก็บเอาโลด
หนึ่ง สอง สาม อยู่นี่อีก สี่
Ah merde, j'ai marqué dessus.
ห้า ป๊าดจุ่มนี่ห้าดอกจ้ะ
ดอก
หนึ่งเห็นว่าจ้านี่ นี่อีกอีกสอง ดอกนี่สามดอกจุ่มนี่สามดอกคู่ใส่กันจ้ะพี่ พูดนะ ใส่อีก
งามเด้
นี่
Ils sont passés là tout à l'heure, ils ont pas vu.
Non, parce que elle ne connaît pas comment manger.
เวลาเวลา
นี่
งามคัก
ป้าได้แต่เห็ดแดงเด้อทางนี้เด้อ เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแดงก็แซ่บ
พี่ จักดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจุ่มเดียว ได้อีกแล้วเพียพี่น้อง ได้อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมหนึ่งดอก สองดอกตรงนี้นี่
โอ้นี่รถดอกหนึ่งมาเอา
เห็น โอเค นี่ นี่
สาม
พี่อีกดอกหนึ่งใกล้ๆกันค่ะ
ถอยถอยถอย
นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ป้ากำลังเกิดพี่ พี่กำลังเกิดพี่ค่ะ เห็นบ่นี่ ป้าดนี่ ตุมุตีมิพายุพายิ สี่ดอกค่ะ จุ่มนี้ได้สี่ดอก โอ้ พี่พี่น้องพี่อาอีกนะ พี่อา โอ้แม่มเขาได้แต่เห็ดแดงเด้อ เนาะ
เออ
สิโทปติ
Là.
อ่านี่อีก
ย่างมากกับย่างมาเขาตะปานะ
เนี่ ยค่ะนี่นี่นี่
ออกในนะซุ่ม
อืม ตัดขาค่ะ
หาขึ้นไปหารถ
พอตัวนั้นหาบมาเลยวะ
โอ้ยเขาย่างไก่มา สิ
เฮ็ดเชฟบ่
บ่ เฮ็ดแดงมาเอา หนึ่งดอกอยู่หันสองดอก เขาแก้มีดซีรีเลยมาโทรหาเลย
สงสัยมันนอน
โอ้ยใครสิเปิดร้านให้มึงนอนอยู่หั่น เขาบ่มีกุญแจ
โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอกอีกแล้วจ้ะ ชิวฟิล์มนี่ อันนี้ก็ดอกหนึ่ง อันนี้ก็ดอกหนึ่ง เอ้า ปัดขามันเลิก ใส่อีก อันนี้ก็สองดอก โอ้ยสะอ่อนบ่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ ได้แล้วเห็ดผึ้งอันนี้ นี่ดอกกำลังพอดีเลย โอ้ขามันเลิก อืม เห็ดเชฟเขาเจ้าเอาไปก่อนเฮาแล้วได้แต่เห็ดอันนี้แหละ เอ้ย ดอกกำลังงาม อันนี้ แกงกระแซบหรือว่าเอาไป ย่างใส่เนยใส่กระเทียมกระแซบจ้ะนี่ นี่หนึ่งดอก สองดอกอยู่นี่ โอ้ย ดอกนี้สวยมาก นี่ แมน มันก็สิลอดสายตามาหาเฮาแด่ล่ะ มาเบิ่งข่อยได้เห็ดดอกบักใหญ่ อืม เบิ่งก่อนพุ่น หัก เอาใหญ่หลายจนขาแตกปานคน <laughs> อืม ดอกเดียวอิ่มจ้า แกงอิ่มเลย พอดีแกง